เฮ้ยใครยังไม่ได้ใส่ไว้เลย
พี่แม็กปะ
มุก
อ๋อเออ
ไอ้มุกไปไหนอะ
ตอนเป็นอีใช่ไหม แป๊บนึงไหม
คือถ้าจะไม่ซ้อมอ่ะจะไปซ้อมเพลงตัวเองแล้วนะจะซ้อมก็รีบซ้อม มาเร็ว
blocking ครับ มุก
มุกไปโรงพยาบาลค่ะ
ไปยังบ่อย มานี่แล้วพี่ เอาใหม่เอาใหม่ blocking blocking ยืน blocking แรกยืน blocking แรกก่อน ยืน blocking แรกครับ
โอ้ยลืมอะไร
มีเวลา
ลองสิจ้ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครและที่นี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที และไม่เคยที่เคยออก
มุกจะร้องไหวไหม เออ มุกจะร้องไหวไหมเนี่ย